สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วน้องชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพร พารวยกดกระดิ่งไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ สูตรช่องแพร พารวยน้องชม รายวันจะลงให้เบิ่งมื้อที่มีลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ จันทร์พุธศุกร์น้องชม จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย งวดนี้ก็จะมีของแม่ริมโขงแล้วก็ของสูตรพ่อโพชัยให้ได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะ สูตรช่องแพร พารวยเฮาน้ำชมปังอีกแล้วเนาะค่ะ บ่ผิดหวังน้ำชม ผู้ใดบ่เชื่อไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยนะคะ เขาดีเดินดีหลายน้ำชม จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาแตกเทิงสองสูตรเลยน้ำชม เทิงสูตรแม่ริมโขงแล้วก็สูตรพ่อโพชัยนะคะ จะมาให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงก่อนเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาสูตรแม่ริมโขงเขาจังๆคือฮานอยลาวพัฒนาน้ำชม ผู้ใดได้ตัดเลนปังคือเก่านะคะ เลขฮานอยเลขที่ออกนะคะ น้อยปกติน้ำชม แอดมินเน้น3น้อยพิเศษปกติ VIP นะคะ เล่น5น้อยถ้าน้อยแรกเขาบ่ต้องตามน้ำชม ถ้าผู้ใดมีงบหลายจังตามนะคะ งวดที่ผ่านมาแตกน้อยที่2น้ำชมคือน้อยปกตินะคะ ถ้าน้อยปกติเขาเนาะคะ ผู้ใดงบน้อยก็คือหยุดน้ำชม ผู้ใดได้โชคงวดที่ผ่านมายินดีนำอีหลีนะคะสำหรับรายวันน้ำชม5น้อยแรกที่เขาคือน้อยปกติเลขที่ออกคือ279น้ำชม79ตัวนี้มาตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะ รับทรัพย์แล้วพอมาฮอดน้อย VIP เลขที่ออกคือ38น้ำชม38ตัวนี้เข้าตรงๆเน้นๆวงกลมให้เลยนะคะ ปังเทิง2น้อยแล้วนะคะงวดที่ผ่านมารับทรัพย์เต็มๆแล้วลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ35น้ำชม5335ตัวนี้ถ้าผู้ใดได้ตัดเลนชุด2ตัวเนาะค่ะยินดีนำน้ำชม รับทรัพย์รั่วอีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสูตรแม่ริมโขงน้ำชมงวดนี้จัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณากันคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้จัดชุดเต็มให้น้อยๆเน้นๆคัดชุดเต็มเลยนะคะงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นได้1กับ0น้ำชม สายวิ่งสายรูดนะคะฟันไปเลยน้ำชมเลข1นะคะงวดที่ผ่านมาสายวิ่งสายรูดกับฟันให้เลข3มาเต็มๆน้ำชม งวดนี้จัดชุดเต็มเลยน้องชม คือ 03 04 05 ผู้ใดมักเบิ้ลคือ 11 นะคะ 15 17 18 19 14 แล้วก็ 08 นะคะ วิ่งรูดไปที่เลข 1 น้องชม เน้นหนักให้งวดนี้ 6 ชุด 6 หางคือ 03 15 18 11 14 แล้วก็ 08 นะคะ มักชอบพิจารณาได้เลยนะคะสำหรับแนวทางรายวันสูตรแม่ริมโขงมือนี้นะคะ เลข 3 ตัวจัดชุดให้ 3 ชุด 3 หางนะคะ คือ 211 115 408 น้ำชม เลข 1221 ตัวนี้มักชอบตัดเลนได้เลยนะคะ นี่คือชุดเต็มสูตรแม่ริมโขงงวดวันจันทร์ที่ 20 ตุลา68 นะคะ มักชอบแคปหน้าจอไปพิจารณาได้เลยท่านผู้ชมแล้วก็ในคลิปนี้มีสูตรพอผู้ใช้ให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะงวดที่ผ่านมาเลขอีพอเฮาบ่ผิดหวังท่านผู้ชม แตกเต็มๆเน้นๆเลยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนานะคะ ฟังอีกแล้วท่านผู้ชม เลขพอเฮางวดที่ผ่านมาจะมาให้เบิ่งก่อนเลยนะคะงวดที่ผ่านมาเลขพอเฮาจัดให้เน้นให้แค่3ชุด3หางนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้าหลุดมักจะมาเต็มๆนะคะแม่นอีหลีท่านผู้ชม เพิ่นวงกลมให้นะคะ53ท่านผู้ชมเลขออก35เน้นๆน้องผู้ชม รับทรัพย์เต็มๆเลยนะคะสำหรับฮานอยน้องชม ผู้ใดได้โชคแน่เนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาเลขธูปนะคะ เลขธูปชุดนี้เพิ่นจะจุดเฉพาะรายวันน้องชมงวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะฮานอยปกตินะคะ เลขออก 279น้องชม เลขธูปมา927นะคะ กลับไปกลับมา3ตัวแตกเน้นๆเลยนะคะ ยินดีอีหลีนะคุณผู้ชม ผู้ใดได้โชคเทิงน้อยเทิงลาวยินดีนำนะคะงวดนี้พอโพชัยเฮาคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณากันคือเก่านะคะ ที่แน่ๆพอเฮาบอกว่ามื้อนี้ฝันดีฝันเด็ดหลายนะคะ ตรงกับเลขสูตรคำนวณนำน้ำชม จะได้เป็นแนวทางตัวใดจังใดให้ซีเพิ่นช่อง ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะ ให้พ่อเฮาเล่าความฝันแล้วก็ confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อุ้ยงวดนี้เปิดตัวด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะพ่อเนาะปังคักปังแน่นะคะงวดที่ผ่านมา
ครับ
ลาวพัฒนาพ่อเฮาก็เป็นสมคำคุยเนาะพ่อเนาะว่าหลุดแล้วมันจะเข้ารัวๆเนาะพ่อเข้าคักเข้าแน่เนาะงวดที่ผ่านมาแหม
ครับ
พ่อเฮาเข้าตัวเน้นอีหลีเนาะพ่อ
ครับ
เลขพ่อเฮาเข้าเต็มเต็มเน้นเน้นแถมให้น้อยๆเนาะพ่องวดที่ผ่านมาแหม ให้
ครับ
โต35พ่อเฮาเข้าตัวเน้นเต็มๆเลยฮานอยถ้าผู้ใดได้เล่นเลขธูปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
น้ำตัวแตกเลยเลขธูปงวดที่ผ่านมาแหมปังคักปังแน่ได้ข่าวว่าอีแม่เฮามานหลายบ่พ่องวดที่ผ่านมาแหม
ครับเพิ่นถืกสามตัวถืกโต๊ดถืกหยังนำครับ
โอ้ยยินดีนำพ่อนำแม่เฮาเนาะค่ะแล้วก็ยินดีกับแฟนช่องหลายๆเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาพ่อเฮาเน้นให้53วงให้เลยนะคะเลขธูป927เนาะพ่อเลขออก279เนาะค่ะฮานอยกลับไปกลับมา หมื่นเงินหมื่นแตกเลยเนาะงวดที่ผ่านมาปังอีหลีนะคะ ผู้ใดได้โชคไปแล้วยินดีนำผู้ใดบ่ทันได้งวดนี้ลุ้นต่อเนาะพ่อ
ครับ
ได้ข่าวว่างวดนี้พ่อเฮาฝันดีนะแม่นบ่พ่องวดนี้แหม
ครับฝันดีครับ
โอ้ มีแนวลุ้นอีกแล้วเนาะค่ะ มีแนวโน้มว่าจะเข้าต่อเนื่องเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะเลขพ่อเฮาเนาะ
ครับ
เป็นไดพ่อเอาเข้าความฝันให้ฟังก่อนก็ได้เป็นจังไดงวดนี้ฝันว่าจังไดก็
เมื่อคืนนี่ผมฝันว่ามี พวกอสม มาเต้นรำอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เป็นแถวบ้านเลขที่กับบ้านเลขที่24
โอ้ค่ะพ่อ
เลขคำนวณ ก็ได้24ครับ
ค่ะ
เออ
โอ้ พอเฮาเว้าฮอดหม้องนี้ขนลุกเลยนะคะเป็น เขาเลขบ้านเลขที่ที่พ่อว่าเขามาฟ้อนมาลำเข้าไปในเรือนนี่ตรงกับเลขคำนวณนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังเก่าว่าติ
ครับ
แอดมินเองก็ยังขนลุกเนาะค่ะพอเฮาเว้าแบบนี้ขนลุกนะคะมีแนวโน้มไปทางที่ดีเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะเอาบาดนี้
ครับ
เลขคำนวณพ่อ ได้ตัวใดแน่ก็เลขคำนวณงวดนี้ไหม
19
19ค่ะพ่อ
60
60ค่ะ
17
17ค่ะพ่อ
24
24ค่ะ
53
53ค่ะพ่อ
ครับ
แล้วก็00นี่มักบ่พ่อที่ว่าพ่อว่าฝันได้
00
อีกชุดหนึ่งคือ00เนาะค่ะที่พ่อเฮาส่งมาให้แล้วเนาะค่ะเอา
ชุดเนาะ
ชุด
ผม
หาชุดหางอีกชุดหนึ่งที่พ่อว่า มันมาแต่ว่าบ่มักปานใดก็คือ17แม่นบ่พ่อ
ครับ
ค่ะ ก็สรุปแล้วก็6ชุด6หางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือได้เขียนให้แฟนช่องเบิ่งคือเก่าตัวเลขเป็นไปได้เนาะพ่อมักบ่มักก็ต้องลงเนาะพ่อเนาะ บาดที่นี่ตัวเน้นได้พ่อเน้นหนักตัวใดก็
00
00ค่ะพ่อ
อืม กับ19
19ค่ะพ่อ
ครับสามชุดนี่มักแห้งครับ แบบคือกันกับที่พ่อมัก53นั่นล่ะ
ค่ะแล้วก็
ที่
24 24นี่เน้นดอกจันแม่นบ่พ่อ
ครับ
24กับ19พ่อเฮาให้เน้นดอกจันเนาะค่ะ
ครับ ชุด 19มันออกชุด53ล็อกเดียวกันครับ
แล้วก็ ค่ะพ่อก็เลยเน้นดอกจันให้เนาะพ่อเนาะ19เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลข24นี่ตรงกับเลขบ้านเลขที่ในความฝันที่เขาฟ้อนเขาล่ำเข้าไปแล้วก็ได้เลขสูตรคำนวณตัวเดียวกันถูกต้องบ่พ่อ
ครับ
60เด้อพ่อ60ก็เน้นแม่นบ่
60นี่ก็ เอาสามชุดครับที่60 00
ค่ะ
60
ค่ะ19ค่ะพ่อ
24
ค่ะสองก็สรุปแล้วก็คือรวมเบิดเลย4ชุด4หางเนาะพ่อ
ดอกจันนี่พ่อสิให้สามดอกจันนะครับ
ค่ะ
ให้00 19กับ24ครับ
ค่ะอันนี้คือเน้นหนักเลยนะพ่อเนาะดอกจันไว้เลยเนาะ
ชุดนี่ครับ
อันนี้พ่อเฮาฟันให้แล้วเนาะค่ะ พ่อเฮานี่ถ้าเพิ่นมัก
ครับ
ชอบตัวใดมักจะมาเนาะค่ะพ่อเฮาเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะเส้นเป็นเรื่องพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะพ่อเฮาก็อยากให้ ได้โชคกันทุกคนเนาะพ่อ มาที่นี้เลข3ตัวเด้อพ่อ
เลขสามตัวนี่100
100ค่ะพ่อ
298
298ค่ะพ่อ
อ่ะพอคือสิให้ ชุดสองตัวนี่ เลข660
ค่ะ660ค่ะพ่อ
741
แล้วก็741นะคะ
ครับ
สรุปแล้วเลขรอบนี้พอเฮา มักเลข3ตัว4ชุด4หางเนาะค่ะคือ100 660 298แล้วก็741เนาะพ่อเนาะ
ครับคือเลขที่มักแห้งอีหลีนี่ สามตัวนี่คือ100ครับ
ค่ะ100เนาะค่ะขีดเส้นใต้สีแดงไว้เลยนะคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าอีพ่อเฮา
คือตัดเลนได้ครับ10
ค่ะ
06นี่ครับ
ค่ะ
คือสามตัว
ค่ะพ่อ
ซึ่งนั่นพ่อก็ บ่เน้นให้นะครับ66ครับ
ค่ะพิจารณาเอาเนาะพ่อเนาะ พวกนี้ถ้ามักจังตัดเนาะพ่อเนาะก็คือตัวเลข2ตัวพ่อเฮาจับคู่ออกมาให้แล้วเนาะค่ะ แล้วเลขที่พ่อเฮาฝันนี่เพิ่นว่าถ้าฝัน
ครับ
เพิ่นเบิ่งในทำนายให้เนาะพ่อ
ครับ
ก็คือ298กับ29แม่นบ่พ่อเลขทำนายความฝันไหม
ครับ
ที่พ่อบอก
คือตัดเลน29กับ98ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือที่ว่าฝันเห็น บ้านเก่าเนาะพ่อเนาะ
เห็นนางรำมาเต้นรำให้เบิ่ง
เลขความฝันฝันเห็นลำ
มาแนว ครับ
ก็คือพ่อเฮาให้เลขทำนายฝันที่อยู่ในหนังสือของพ่อเฮานี่แม่นอีหลีนะคะเพิ่นก็เลยลงให้เบิ่งพิจารณามักชอบก็จัดได้เลยเนาะพ่อแล้วก็บ้านเลขที่เนาะพ่อเนาะคือ24เนาะตัวนี้เน้นเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เนาะพ่อมื้อนี้เนาะค่ะลาวพัฒนาเลขธูปเนาะค่ะเลขธูปอุ้ยบ่น่าเชื่อว่าสิตรงกันเนาะพ่อ
ครับ
524เนาะค่ะแอดมินขึ้นรูปให้เบิ่งเลยนะคะ มัน บ่น่าเชื่อว่าสิเป็นตรงกับเลขความฝันแล้วก็ตรงกับสูตรคำนวณเนาะพ่อ
ครับ
พ่อเฮาก็เลยฟันธงเนาะค่ะดอกจันเน้นหนักเลยเนาะค่ะ24ตัวนี้เนาะค่ะ บ่ควรพลาดเนาะค่ะบ่ควรมองข้ามพร้อมเพราะว่าภูมินี้เป็นภูมิลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ออกหลายต่อหลายงวดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็3ตัวแตกเนาะค่ะแต่ไปฮานอย ฮานอยก็ฟันเฉพาะนอยปกติเนาะพ่อบ่ต้องเล่นหลายนอยเนาะค่ะเปลืองเงินเนาะค่ะเพิ่นว่า
ครับ
เน้นหนักก็คือเน้นหนักลาวพัฒนาคือเก่าแม่นบ่พ่อ
ครับ
โอเคงวดพ่อเฮาก็ฟันธงมั่นใจแล้วเนาะค่ะก็
ครับ
ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้พ่อเฮาได้โชคได้หมานนะคะแล้วก็ให้แฟนช่องได้โชคได้หมานนำพ่อเฮาเนาะค่ะอาศัยบารมีพ่อกับแม่เฮาเนาะค่ะให้แฟนได้โชคได้หมานนำขอบคุณพ่อค่ะ
ครับขอให้ ปังๆคืองวดที่แล้วครับ
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
ครับ
ขอบคุณ
ร่ำๆรวยๆเด้อครับวันจันทร์เป็นวันต้นสัปดาห์วันโชคลาภครับ
สาธุค่ะพ่อขอให้โชคหมานคือจังคำพ่ออวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือสรุปตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพชัยเฮานะคะ งวดนี้พ่อเฮาฝันดีฝันเด็ดนะคะ เลขความฝันตรงกับเลขสูตรคำนวณแล้วก็ตรงกับเลขธูปนำน้ำชม งวดนี้พ่อเฮาบอกว่าเฮ็ดสูตรคำนวณแล้วฝันดีคักนะคะ มื้อคืนสดๆร้อนๆน้ำชมแล้วก็ ชุดเต็มงวดนี้พ่อเฮาคัดออกมาให้น้อยๆเลยน้ำชม แค่6ชุด6หางนะคะสำหรับเลข2ตัวนะคะ มี19 00 17 24 53แล้วก็60นะคะ พอเฮาเน้นหนักให้4ชุด4หางคือ19 00 24แล้วก็60นะคะพอเฮาดอกจันให้3ชุด3หางน้ำชม มากหลายนะคะคือ00 19แล้วก็24น้ำชม เลขชุด3ตัวงวดนี้พอเฮาคัดให้4ชุด4หางคือ100 660 298 แล้วก็741นะคะ พอเฮาเน้นหนักคือ 100 ตัวนี้นะคะ ตัดเลนได้เลยนะผู้ชม บ่ว่าจะเป็น 1001 นำเนาะค่ะ เพราะเฮาบ่ได้ตัดออกมาให้นะคะ เลขธูปเป็นที่น่าจับตานะคะ ภูมินี้เป็นภูมิลาวนะผู้ชม เป็นภูมิรายวันได้ 524 นะคะ ตรงกับเลขสูตรคำนวณ แล้วก็เลขความฝันพ่อเฮานำนะผู้ชม เลขความฝันที่เพิ่นว่าฝันเห็นนางรำเข้าไปในเฮือนนะคะ เป็นนางรำคือ 298 แล้วก็พ่อเฮาตัดออกมาให้แล้วนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ 29 นะผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของพ่อโพธิ์ชัยเฮา พ่อเฮาบอกว่าฮานอยบ่ต้องจัดหลายนอยนะคะ ผู้ใดทุนน้อยฟันเฉพาะนอยปกตินะผู้ชม แล้วก็เน้นหนักไปที่ลาวพัฒนาคือเก่านะคะ มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อ ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะ พิจารณาเอานะผู้ชม มักชอบจึงจัดนะคะ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัย โชคโชคหมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ